เดินทางจากอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี มุ่งหน้าสู่จังหวัดฉะเชิงเทราทริปนี้เรามากันห้าคันนะครับ
Wow.
ปลายทางของเราคือตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี มุ่งหน้าไปเส้นฉะเชิงเทราพนมสารคาม วันที่เราเดินทางเป็นวันธรรมดา รถจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราจะใช้เส้นทางคลองเขื่อนไปนครนายก ผ่านวัดสมาน ขี่ชิดซ้ายมาเรื่อยๆ เจอซุ้มประตูวัด เลี้ยวซ้ายเลย เส้นนี้จะเป็นถนนสองเลน ขี่สนุก สภาพถนนค่อนข้างจะดีเลย แต่ต้องระวังคอสะพานกันหน่อยนะเพื่อนๆ ควรใช้ความเร็วที่พอเหมาะ ถนนเส้นนี้จะผ่านหน้าวัดสมานพอดีเลย เพื่อนๆจะแวะเที่ยวก่อนก็ได้ จุดนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดเขื่อนทดน้ำบางปะกง เป็นจุดตกปลายอดนิยมของพวกผมอีกจุดหนึ่ง เห็นบรรยากาศแล้วก็อยากตกปลาขึ้นมาทันที พอวันขี่รถอยากตกปลา พอวันตกปลาอยากขี่รถ เฮ้อ วิ่งมาให้สุดทางแล้วก็เลี้ยวขวา ถนนเส้นนี้เรียกเส้นคลองเขื่อน ขี่มาได้ไม่นาน ความชุ่มเย็นก็เกิดขึ้น ฝนตกสิครับเพื่อนๆ ผมจะแนะนำจุดพักรถที่ดีที่สุดของการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ วัดครับ วัดนี่ดีที่สุดเลยครับ ในการจอดพัก เนื่องจากรถบางคันกองเปลือย ไม่สามารถเดินทางผ่าฝนได้ทุกคัน เราเน้นความปลอดภัยในการขับขี่ดีกว่า พอฝนหยุดเราก็ขี่กันต่อ ถึงแล้วเวลาอาหารเที่ยงของเรา ขาหมูมันโถประนอม ความน่ากินของอาหารไม่สามารถถ่ายทอดให้ดูได้นะครับ เผื่อเพื่อนๆดูตอนกลางคืนแล้วจะหิว อิ่มท้องแล้วก็ขี่รถกันต่อ มุ่งหน้าไปที่แก่งคอยจังหวัดสระบุรี เสร็จแล้วเลี้ยวขวาเข้าตำบลชะอม เส้นทางเข้าตำบลชะอมจะเป็นเส้นทางเลนสวนนะครับ เพื่อนๆขับขี่ใช้ความระมัดระวังกันด้วย ไม่ควรใช้ความเร็วมาก ขี่รถอีกไม่นานเราก็จะถึงที่พักของเราแล้วนะครับ ที่พักของเราคือ Good Night Camping ชะอม เส้นทางช่วงนี้จะเป็นหินคลุก เพื่อนๆถ้าเอามอเตอร์ไซค์มาควรจะขับขี่ด้วยความระวังด้วย ขี่มาไม่นานเราก็ถึงที่พัก
เย้
ที่พักของเรามีแค่ห้าหลังเองนะครับ
ว้าว
แต่ขอเตือนภัยสำหรับเพื่อนๆที่จะมาเที่ยวแถวนี้นะครับ เพจปลอมมีจำนวนเยอะมากเลย เพื่อนๆจะจองที่พักใช้ความระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ก่อนมาเราก็เกือบโดนมาเหมือนกัน เพื่อนๆควรจะจองใน Google Map นะครับ ย่านนี้จะมีที่พักอยู่หลายๆที่นะครับ ติดๆกัน เพื่อนๆเลือกดูเอาตามสบายเลย ที่พักที่เราพัก เพิ่งเปิดใหม่ได้แค่สามเดือนเองนะครับ ที่พักค่อนข้างจะใหม่มาก
ว้าว
น้ำใสมาก น่าเล่นเป็นอย่างมากเลยครับ มาดูที่พักกันต่อเลย ที่พักของเราราคาห้องละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นอนได้สองคน แต่ละห้องจะมีเก้าอี้กับโต๊ะแคมปิ้งให้เราต่อห้องต่อชุด พร้อมอาหารเช้า ต่อด้วยภายในห้องพัก ห้องพักมีเตียงขนาดใหญ่ มีตู้เย็น ผ้าห่ม ผ้าขนหนูสะอาดมาก ใช้ของเกรดดีเลยนะครับ มีร่มให้เราด้วย มีราวตากผ้าพร้อม มาดูห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านดี มีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อม มาดูหน้าบ้านกันนะครับ หน้าบ้านมีที่จอดรถให้แบบกว้างๆเลย บรรยากาศของที่นี่ก็เงียบสงบให้ความเป็นส่วนตัวได้ดีเลย แต่ละห้องมีรองเท้าแตะให้เราสองคู่ต่อห้อง ถึงที่พักเก็บสัมภาระให้เรียบร้อย ทุกอย่างพร้อม บรรยากาศพร้อม เตรียมตัวเล่นน้ำกันครับ
เย้
อีกหนึ่งเหตุผลที่เรามาเที่ยวชะอมครั้งนี้ เนื่องจากว่าที่นี่จะมีน้ำเฉพาะช่วงหน้าฝนเท่านั้น ฤดูอื่นน้ำก็จะไม่มี ระหว่างนี้เพื่อนๆก็ชมบรรยากาศสวยงามของชะอมกันไปเรื่อยๆนะน้ำจุดที่เราเล่นนี้สามารถถอดรองเท้าลงเล่นน้ำได้เลย ไม่มีหินคมๆคอยบาดเท้าด้วย น้ำก็ไม่ลึกมาก กำลังดี เย็นด้วย ส่วนมื้อเย็นของเราคือหมูกระทะ แล้วที่นี่ยังมีอาหารตามสั่งไว้บริการพวกเรา ราคาบ้านๆไม่แพง ทานข้าว กินดื่ม ฟังเพลง สนทนา กันให้สนุกในค่ำคืนนี้ พร้อมกับบรรยากาศดีๆ มีเสียงจักจั่นเลไลร้องตลอดคืน พร้อมกับเสียงลำธาร โอ้ย ฟินเลยครับเพื่อนๆ ขี้เกียจวันนี้ สบายวันนี้ ฮัลโหล เช้าวันรุ่งขึ้นครับ กับบรรยากาศดีๆของชะอมจังหวัดสระบุรีนะครับ นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำดีมากครับ ที่นอนนิ่ม นอนอุ่น สะอาด บรรยากาศดี ให้ความเป็นส่วนตัวสูง ราคาไม่แพง เหมาะกับการขี่รถเที่ยว Good Night Camp ชะอม สระบุรี น้ำที่นี่สะอาดเล่นน่าเล่นมากเลยครับยอดครับ เพื่อนว่างๆ ไม่รู้จะไปไหนกัน แนะนำเลยครับ หน้านี้น้ำกำลังสวยเลยครับ ไม่แน่ใจว่าหน้าแล้งหรือหน้าหนาวไป น้ำน้อยๆไป จะมีน้ำให้เล่นแบบนี้หรือเปล่า แนะนำเลยครับ เที่ยวหน้าฝนชะอมครับแวะมากันนะครับ อาหารเช้าของที่นี่ ข้าวต้มกุ้ง หมู พร้อมกับไข่ลวก มีหมูย่างปาท่องโก๋ แล้วก็กาแฟโอวัลตินแบบครบๆ อาหารเช้าที่นี่ถือว่าดีเลยนะครับ ดีมากเลย ห้องละหนึ่งชุด ทานอาหารเช้าเสร็จ ใครอยากจะเล่นน้ำต่อ ก็เล่นน้ำกันได้เต็มที่เลย เดี๋ยวได้เวลาเราค่อยกลับ ที่พักให้เช็คเอาท์ก่อน สิบเอ็ดโมง เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมพร้อมกันได้เลย เมื่อพร้อมแล้วเราก็ออกจากที่พักกันทันที ขี่มาได้สักพักหนึ่ง ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน รถสมาชิกในกลุ่มเกิดเสียขึ้นมา นี่ก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งของการขับขี่นะครับ
Yeah!
รถต้องมีเสียมีพังกันมั่ง ซึ่งเป็นเรื่องปกติครับ
Wow!
เราไม่ได้มาคันเดียวกัน
Oh my gosh!
วิธีการแก้ปัญหาคือทำยังไงก็ได้ประคองรถให้ถึงปั๊มก่อน
Good.
เพราะว่าถ้าเกิดเราเสียอยู่ข้างทางจะเป็นอันตรายมาก มาด้วยกันยังไงก็ต้องช่วยเหลือกันครับ รู้อย่างนี้เช่ารถตู้กันมาดีกว่า ไม่ต้องเหนื่อยด้วย ถึงปั๊มแล้วก็อุ่นใจครับ อย่างน้อยก็มีกาแฟให้เรากินนั่นแหละ แก้ปัญหาจบแล้วเราก็เดินทางกันต่อนะครับ แต่ระหว่างเดินทางหนีไม่พ้นแน่นอน เลือกจะมาทริปหน้าฝนแล้ว ยังไงก็เปียกครับ ขากลับเรากลับทางเส้นศรีมโหสถปราจีนบุรีนะครับ เส้นนี้จะเป็นทางสี่เลนนะครับ ขี่กันยาวๆสนุกๆเลย แล้วเราก็แวะกันที่ตัวปราจีนบุรี หาอาหารเที่ยงกินกันก่อน ก่อนกลับบ้าน ร้านที่เรามากินคือเจ๊มะลิอาหารเวียดนาม ดูสิ น่ากินปะล่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไป ขี้เกียจวันนี้ สบายวันนี้